ปิดคลิปแล้วเจ๊ก็ไม่เข้าไปถ่าย
ทำไมเจ๊จะทำยังไงเจ๊จะตัดใจเหรอ
เจ๊คุมเครือนั้นทำมาแล้วไง เจ๊ตัดใจมาแล้ว
ตัดมาแล้วเหมือนกัน
นานไหมล่ะนานไหมล่ะ
สามปีบ้าจริง
ไม่แต่ทุกที่เป็นทุกวันนี้เป็นเพื่อนกันเออเอาสิเอาสิเจ๊เขาถ่ายอยู่ มารยาทไม่ดี เอาสิ ของเจ๊ไม่ยาวไม่ใหญ่มันต้องเข้าใกล้
จะไม่จบ
หลายอาทิตย์ละ เลนเลนเลนกล้อง
รู้
อา อิงของเขา เป็นยังไงบ้าง
ว่าเป็นขี้เกียจ
ค่ะสบายดีไหมไม่สบายเพราะว่าอิงอยู่โรงพยาบาลฉะนั้นคลิปนี้จะถึงอิงที่โรงพยาบาล
อิงสองคลิปแล้วเนี่ย
อิงไหน
อิงขอให้อิงหายไวๆนะ
เขากลัวออกกล้องแน่เลยอ่ะ
เรารักอิงนะบ๊ายบาย
มันคือกี่โมงนะห้าโมงใช่ป่ะ
บ๊ายบายนะ คิดถึงนะ
ใช่มันคือห้าโมงครึ่ง
อยากเจออยากเจออยากเจอ
เวลากรุงเทพนะมิน
เออห้าโมงแล้วเว้ยไม่ต้องไม่ต้องมาเลย
โกลาลัมโกโกโกลาลัมเปอร์อะกัวลาลัมเปอร์จะหกครึ่ง
ยากมากเลย อ่ะแล้วแต่ เจอกันนะ
ชื่ออะไรเนี่ย
จริงจริงก็เร็วกว่าเรา
ชั่วโมงหนึ่ง พี่มิ้นอยู่มาเลแต่ว่าตั้งโทรศัพท์ไทย
เอออะไรอะไรคือจุบหลบอะ
น้ำไง
ไม่แล้วทำไมต้องจุบหลบอะ
จริงเหรอ
เป้ม
ใช่
โอ้มันตามหนักหน่วงขนาดนั้น
เอม
เสื้อแน่นฮัลโหล
ยังไม่จบกับเอ็มหา
ถ่ายรูปเสื้อให้หน่อย
แล้วไหนบอกว่า
บอกว่าห้ามซื้อไซส์นี้อีกมันแน่นมาก
ไซส์อะไรอ่ะ แล้วไซส์อะไร เอ็ม ป่ะ โอ้ยอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นไหมล่ะ
ให้หน่อย
จะ ไหนวะ มันไม่มีเขียนบอก
ไม่
เนี่ยนี่สวยเลือกยังไงเนี่ย
หนีเข้าไปเร็วเขาดับเครื่องแล้วเร็ว
ดูไหม
เราว่ามันเป็น เอ็ม เด็กอะใช่ป่ะ
เอ็มเด็ก
เข้าไปเข้าไป
มี เอ็ม เด็ก เอ็ม ผู้ใหญ่
ไม่เอ็มเด็กจะเล็กกว่านี้ดิ
เขาต้องกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อแล้ว
เข้าไปเลย
เขาต้องไปทำงานต่อมันอึดอัดนะ
ไปไปไหมรีบไหม ถอดดิ ซีดีพี่เกเลือก ซีดีอ่า ซีดีพี่เกเลือก เอาสิ
โอ้ภรรยาเลือก
ภรรยาเลือกก็มา ไม่ไซส์
เราตัดตอนนี้ออก
ถ่ายได้มาสิ
ใครไม่ถ่ายเซลฟี่ไม่ถ่ายคลิปมาด่า